ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอ่าวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะอันนี้จะเป็นตัวทาทาตัวเครื่องดีเซลหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะฮะ อ่า เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งมาก็คือไปดูคลิปจากใน YouTube นะ ว่าจะเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแต่เป็นของเบนซ์นะฮะของเบนซ์แต่ในคลิปนะรถในคลิปของ YouTube นะก็จะเป็นตัวทาทาตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นเครื่องตรงนะแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องเอียงนะตั้งเอียงอ่าอันนี้ก็จะมาแปลง เอายางแท่นเครื่องตัวเบนซ์ใส่นะ อ่ามันมันจะค่อนข้างจะทำยากหน่อยเพราะว่าเครื่องทาทาตัวนี้จะเอียงนะไอ้ตัวนั้นจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันตรงแล้วช่องว่างมันเยอะ อ่ามาดูนะ ดูก่อนแก้ไขดูที่น้ำนะ เอ สั่นประมาณนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหลังจากเปลี่ยนแล้วจะหาย เหมือนดังในคลิปไหมนะเดี๋ยวต้องลองดู ยางนั่นเครื่องนะหน้าตาก็จะประมาณนี้ที่ลูกค้าสั่งมาสองข้างซ้ายขวาเบนซ์นะ อ่า ดูภายใน รถมันจะสั่นกระพือแล้วก็ดูนะ กระจกมองข้างสั่นเลย สองข้างเห็นไหม แล้วก็พวงมาลัยสถานตึกๆขึ้นมานะคือสถานขึ้นมือ มาดูนะหลังจาก อ่า ทำเสร็จแล้วนะยางเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเป็นของเบนซ์นะ อ่าหลักๆเลยนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ แป้นนี้ย่นลงมานะทำใหม่ อ่าทำใหม่นะครับแล้วก็เหล็กรอทำขาใหม่เชื่อมใหม่นะครับเนี่ย เหล็กขายึดแท่นเครื่องเนี่ย หน้าตาจะประมาณนี้เลย เอาแล้วก็ปรับองศาให้มันได้เท่าเดิมนะให้องศามันอยู่ตำแหน่งเท่าเดิม ตัวนี้น้ำหนักเครื่องมันจะมาอยู่ที่ลูกนี้เยอะกว่าเพื่อนนะเครื่องเอียงมาทางด้านนี้นะส่วนข้างนี้นะก็เหมือนแบบเหมือนกันนะ ย่นลงมาปรับองศาใหม่ นี่ สวยๆ อ่า เรียบร้อยนะ มาทดสอบดูนะ ว่ารู้สึกก็เครื่องไม่ขยมนะดู ปกติจับรถแล้วรู้สึกเลยรถมันจะสั่นสะท้านนะ นี่ก็นิ่งนิ่งๆอยู่ ดีเลยนะ อ่า อ่า ได้อยู่นะ ก็มาดู มานั่งดูภายในนะครับ ภายใน พวงมาลัย อ่า ไม่มีสั่นนะครับ กระจกมองข้างจากตอนแรกที่ว่าสั่นๆก็ ไม่มีสั่น อ่า รถนิ่งเลย ดับเครื่อง ช่วงสะบัดนะจะน้อยลงจะไม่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 ค่อยมากนะ ปกติทาทาตัวนี้ติดเครื่องมันจะเครื่องมันสะบัดแรง เราจะรู้สึกเลยเนี่ยพอติดเครื่องปุ๊บเครื่องจะไม่สะบัดมันจะไม่แบบสะท้านนะเครื่องมันจะสั่น อันนี้จะนิ่งๆเลยอ่าดับเครื่องปุ๊บเห็นไหม อ่าสะบัดไม่แรงติดเครื่อง อ่า ปึ๊บ นิ่งๆนิ่งๆเลยนะ เปลี่ยนพัดลม blower air นะหนึ่งตัว ตัวนี้จะทำงานหยุดหยุดติดติดดับดับแล้วก็ ท่อตัวนี้ เนี่ยท่อเส้นนี้อันนึงนะ น้ำมันมันรั่วลงไปข้างล่าง อ่าลงไปที่แกนกระปุกพวงมาลัย ประมาณนี้นะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอ่าเคสนี้เบื้องต้นลูกค้าเอ่อ แจ้งอาการก็คือเอายางแท่นเครื่องนะฮะ เป็นของเบนซ์มาให้แปลง ใส่กับทาทา อ่านี่ก็แปลงจัดการแปลงเสร็จเรียบร้อยสองข้างนะแล้วก็พัดลม blower air นั่นเปลี่ยนหนึ่งตัวนะทำงานติดติดดับดับ อ่า แล้วก็ อ่าท่ออ่าน้ำมันรั่วซึมที่ตรงกระปุกพวงมาลัยนะก็คืออันนี้จะเป็นน้ำมันตรงปากเทอร์โบนะไหลลงมาก็คือ เข็มขัดรัดไม่แน่นนั่นเองก็คือปรับแต่ง ให้ใหม่เรียบร้อย อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจบสวยๆไปเลยนะฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ